ครับกับสวัสดีครับผมช่างยิว N.F Audio นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวนะครับชุดเครื่องเสียงนะครับชุดเครื่องที่เสียงหลายคนที่โทรเข้ามาถามนะครับตู้บลูทูธนะครับตู้บลูทูธผมบ่ได้เฮ็ดนะครับตอนนี้ก็ผมจะเอาชุดนี้มาแทนนะครับชุดนี้1x1นะครับแต่มาเบิ่ง ในชุดนี้มีอย่างแน่เนาะ เริ่มต้นจะเป็น power นะครับโปรยูโรเทคนะครับโปรยูโรเทคนะครับ สามารถเชื่อมบลูทูธเชื่อม USB ได้นะครับเสียบแฟลชได้เล่นได้ไม่มีไม่หนึ่ง กับสองกับสามนะครับสามหูเสียบสองไม้อันนี้ก็ปรับเบสปรับแหลม แผ่น ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้จะแยก sub บ่ได้นะครับแต่ว่า คุ้มกว่าตู้บลูทูธแน่นอนครับ ตู้กลางแหลมจะ12นิ้วนะครับเป็นดอกอบอ้อมนะครับ12นิ้ว โค้งปั๊มนะครับเสียงแหลมกับอบอ้อมนะครับ แล้วก็ตู้เบสนะครับตู้เบสจะ15นิ้วนะครับตู้เบส15นิ้วนะครับจัดให้จำๆเลยครับเป็นเบส15นิ้วนะครับ จะเป็นเสียงร่วมนะครับเขาก็มวนมวนเขาก็ปรับเอานะครับปรับเอาอยู่นี่ สำหรับท่านใดที่งบบ่ถึงนะครับก็เหมาะกับการสังสรรค์ตามครอบครัวนะครับไปฟัง ตามบ้านตามเฮือนนะครับสังสรรค์กับครอบครัว เหมาะแน่นอนครับชุดนี้คุ้มกว่าตู้บลูทูธแน่นอนนะครับหลายท่านที่โทรเข้ามาหาตู้บลูทูธนะครับผมบ่ได้เฮ็ดแล้วนะครับ ผมสิจัดชุดนี้แทนนะครับชุดนี้สำหรับท่านใดที่งบหน่อยนะครับงบหน่อย ครับตัวนี้ นำมาเบิ่งข้างหลังหน่อยนำมาเบิ่งข้างหลัง ข้างหลังก็จะเป็นเพจเล็กให้นะครับเพจเล็ก ตู้กับตู้เป็นตู้ไม้อัดนะครับตู้ไม้อัดตู้ไม้อัด มันแม่นไม้ปฏิเกินนะครับอันนี้ถือน้ำถือฝนได้นะครับ ก็งานสีระเบิดให้ งามๆครับ ชุดนี้จะมีสายลำโพงนะครับสายลำโพง5 เมตรนะครับ2เซนเดี๋ยวบัดนี้ผมจะพามาลองฟังเสียงนะครับลองฟังเสียง จับบลูทูธได้นะครับจับบลูทูธ เปิดเพลงได้ เสียบแฟลชได้นะครับสะดวกสบาย ง่ายนะครับ ผมก็เชื่อมแล้วนะ เอาการใช้งานนะครับก็จับบลูทูธแล้วเขาก็เลื่อนมา BT นะครับเป็นบลูทูธ นี่กดปุ่มนี้ให้มันมาอยู่บลูทูธนะครับ ก็กดเปิดเพลงได้เลย
Okay.
โอ้ ย โอ้ โอ้ โอ้ยละนาง นางเอ๋ย คำเอ๋ยหัดเอ็ดเวียกแม่ลูกเอ๋ยเจ้าอย่าเอ่ยอยู่เฉยเฉยฝึกทำงานในนางเอ๋ยดอกเวียกเหือนอยู่ในบ้านงานผู้หญิงมีหลายด้านโทเงินสารสักผ้าพอโทได้ผัวซอยแม่ออกมาคงต้มดอกใส่แรงเจ้าเอ๋ย แม่เอ๋ยลูกเอ็ดเวียกหอยเด อกน้ำโลกหอยเดเขาก็บ่ดอกยอมกินบ่ติดดินดอกคือเขาเที่ยวบ่เศร้าดอกเล่งเศร้าทำเล้งมาบอกกินเขาขอแต่เงินไปหาเที่ยวลูกสาวเดียวใส่บ่ได้เสียตายแล้วพ่อแม่มัน ทานเอ๋ย แม่เอ๋ยแม่อย่าจมแม่อย่าเว้าโลกของแม่ทันสมัยกินบ่เป็นอาหารไทยกินบ่เป็นอาหารลาวโลกกินเป็นแต่พิซซ่าทำแรงมาบอกกินเขากินนมปังนั่นใครแน่ทำแรงมาขี่รถเล่นขอตั้งเจ้าเติมน้ำมัน นั่นนะ โอ้น้อ ท่านเอ๋ยลูกไอเป็นนอจังสิ
ส่วนเสียงก็สิประมาณนี้สำหรับท่านใดที่มีข้อเสนอดีๆก็ฝากคอมเมนต์นะครับใต้คลิปวิดีโอของN.F Audio Thailand นะครับ ฝาก กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังแรงใจให้ N.F Audio นะครับสำหรับท่านใดอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้นะครับ เฟสบุ๊ค ช่าง UNF นะครับ เพจ N.F Audio Thailand เบอร์โทรศัพท์นะครับ 093-436-4183 สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ
Take that, or will you fucking fight back?